สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับกำลังทำรีวิวเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ แถวคู่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นอันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับสำหรับรถ ตั้งแต่ 36 แรงถึง 50 แรงนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สั่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ หยอด คู่อย่างเดียวเลยนะครับ 30 แล้วก็ 60 แล้วก็ 30 ระยะระหว่างคู่ตัวนี้นะครับจากถังนี่มาถึงนี่ 30 เซนแล้วก็จากถัง กลางมาถึงถังกลางตรงนี้นะครับ 60 เซนแล้วก็ 30 เซนนะครับ รุ่นอันนี้ถังปุ๋ยใช้ใบเดียว 4 ท่อนะครับถังปุ๋ยก็ตัวใหม่ สามารถใช้ได้กับรถ 32 36 40 แรงถึง 50 แรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ คานตัวนี้นะครับความกว้าง 1.50 เมตรนะครับ เหมาะกับสำหรับรถไถเล็กนะครับ ระยะระหว่างคู่นะครับตั้ง 30 เซนนะครับแล้วก็ จากทางนี้ มาถึงนี่นะครับ 60 เซนแล้วก็จากทางนี้ก็เป็น 30 เซนนะครับ ล้อเหยียบเจ้านี้สั่งครับเอาเหยียบกลางร่องนะครับไม่ได้เหยียบตามร่อง เผื่อเวลาเขาจะวางระบบน้ำหยดนะครับก็วางได้ง่ายครับ การเตรียมดินอันนี้ลูกค้า ที่สุพรรณนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะปลูกพันธุ์ข้าวโพดนะครับทีนี้เตรียมดินค่อนข้างละเอียดละ เขาบอกว่าไม่จำเป็นใช้ล้อเหยียบตามร่องนะครับแต่แล้วแต่นะครับถ้าเราอยากใช้ล้อเหยียบ4ตัวก็สามารถ สั่งได้นะครับสามารถประกอบได้ครับเพราะว่าเราทำเจาะรู เผื่อไว้แล้วนะครับ ถังเมล็ดก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับสามารถ ใส่เมล็ดได้ประมาณ10 กิโลนะครับต่อถังนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กระทู้จานก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกระทู้จานเป็นรุ่นอิสระนะครับพร้อมดุมหัวอัจจารบีพร้อมนะครับ ไม่ต้องเปิดฝานะครับเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็หัวอัจจารบีข้างในอันนี้ตัวป้องกันหัวอัจจารบี โดนหินโดนดินนะครับหัวอัจจารบีมันจะไม่แตกแล้วก็ไม่อุด ดินมันจะไม่อุดหัวอัจจารบีนะครับ สามารถอัจจารบีได้ง่ายเลยนะครับ ใบแซะทั้งหมดเป็น6ใบมีคู่หน้า มีคู่หลัง นอกแล้วก็มีคู่หลังด้านในนะครับ เจอดินเหนียวดินแฉะนะครับสามารถลุยได้เลยนะครับดินมันจะไม่ติดกันจม มี8นิ้วกับ9นิ้วสำหรับดินเหนียวก็ใช้8ดินทรายก็ใช้9นิ้วนะครับ แล้วก็รุ่นอิสระนะครับ อิสระ ระวังแถวแล้วก็อิสระอยู่ในแถวอยู่ในแถวก็ ใช้สปริงอันนี้นะครับระวังแถวก็ใช้โชคนะครับสามารถทั้ง4แถวนะครับ4กระทู้ให้ตัวได้ครับอิสระกันหมดทีนี้พื้นที่เอียงสูงๆต่ำๆนะครับไม่ต้องห่วง ขาไม้กบนะครับพร้อมนะครับ เพลาก็ใหญ่นะครับลูกปืนก็ใหญ่ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถังเมล็ด เม็ดที่เหลือนะครับ สามารถเก็บได้ง่ายนะครับอันนี้ที่ เปิดเลนตัวนี้นะครับแล้วก็เก็บได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็มีตัวปรับความลึกนะครับลึกตื้นสามารถตั้งได้นะครับ ล้อจักรก็เป็น ยางนะครับ สัญลักษณ์ของบริษัทพรเจริญช่างคิดดินเหนียวมันจะไม่ค่อยติดนะครับพร้อมบังโซ่ครับ บังโซ่ช่วยให้ล้อจักรหมุนต่อเนื่องนะครับ เศษหญ้าเศษข้าวโพดมันจะไม่กวนระบบการหมุนของล้อจักรนะครับ ไปดูที่ถังน้ำปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บรรจุได้2กระสอบนิดๆนะครับ80 ถึง 100 กิโลนะครับ ถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้นะครับเนี่ยครับปริมาณปุ๋ยครับตั้งได้ง่ายนะครับหมุนด้านซ้ายด้านขวา เซนละ10กิโลนะครับ2เซน20กิโล3เซน30กิโล2เซนครึ่ง25กิโลมันตั้งได้เลยนะครับตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ ไม่ต้องกลัวมันจะสนิมครับเพราะตัวนี้เป็นไฟเบอร์กัน UV เรียบร้อยแล้วครับข้างบนก็เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัว สิ่งหนึ่งล่าสุดใหม่ก็ ปุ๋ยที่เหลือนะครับสามารถเก็บได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องใช้มือควักเก็บนะครับ การปุ๋ยที่เหลือการเก็บมันได้ทั้งสองด้านนะครับ ถังปุ๋ยด้านในนะครับ เปิดฝาง่ายครับ ถังปุ๋ยด้านในนะครับ มีตะแกรง ไม่ให้ หินหรือเป็นก้อนปุ๋ยนะครับทำลายกับไอตัวลิ้นข้างในนะครับตอนนี้ลิ้นข้างในตัวนี้ก็มีแผ่นสแตนเลสลง ด้านหลังแล้วนะครับ อันนี้บางทีเจอปุ๋ยมันจะแตกง่ายนะครับ นี่ก็รุ่นใหม่แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการ รุ่นแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับ รุ่นอันนี้ แล้วแต่ลูกค้านะครับเขาจะคำนวณระยะระหว่างคู่จะเอา30 70 30หรือ30 50 30ก็สามารถสั่งได้นะครับ เพราะว่าทีละพื้นที่ทีละจังหวัดความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ ของแถมนะครับที่จะได้อยู่กับเครื่องหยอดตัวนี้นะครับก็เป็นจาน3หุ่น3หุ่น3หุ่นหลี3หุ่นครึ่งนะครับ3หุ่นครึ่งส่วนใหญ่อยู่ในถังนะครับ แล้วก็3หุ่น3หลีนะครับสเตอร์นะครับ แถม9 10 10อยู่ในเครื่องนะครับ11 12ฝันนะครับ ตัวกดเมล็ดก็เป็นดาวนะครับ เม็ดมันจะไม่คาง นะครับอยู่ในรูนะครับ ทุกเม็ดมันก็จะลง ไม่ต้องทีนี้ตัวนี้มันสำคัญนะครับ ทำให้การลงเม็ดระยะระหว่างต้นมันก็จะไม่เพี้ยนนะครับไม่กระโดด โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถติดต่อที่บริษัทพรเจริญ ช่างคิดได้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ